มาทำไปไหนมาครับผม ฮะ คุยเก่งด้วย ได้กินข้าวไหมมาเนี่ยอ่ะนอนลงนอนลงโอ้ตุงตุงตุง อ่ะตุงตุงตุงอ่ะตุงตุงตุง โอ้นอนลงหงายท้องมัมเลยเอออย่างนั้นแหละ ไปไหนมาครับไปไหนมา เมื่อเช้าแม่มองหาหนูอยู่แม่ไม่เห็นหนูนะลูก ไปเดินไปดิวไปเดินไปเยี่ยวทำเอ้ย ทำไปเดินไปเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยว อ่ะเดินไปเดินไปดูลมมันแรงจังเลยน่ะ น่ากลัวจังเลยลมแรงจังเลยเดี๋ยวมามีไปดูไอ้เหมียวตรงนั้นเหมียวมันมาไหมใช่ไอ้เหมียวไหมแม่ได้ยินเสียงเหมียวตรงนั้นน่ะเหมียวไอ้เหมียว เหมียวดำไหม เดี๋ยวมามีไปดูเหมียวก่อนลูกบังบังบังเหมียวไอ้เหมียว เอาจะนอนทำไมล่ะทำมันก็นอนเกียกไปนี่ น่ะเห็นไหมหมามันร้องนั่นน่ะ ฟากฟ้ายามเย็น เห็นแสงรำไรพุ่นน่ะเห็นบ่ แสงรำไรนี่พระอาทิตย์จะตก พระอาทิตย์จะตกด้านหน้าบ้านนะทีนี้ <laughs> บ้านข่อยพี่น้อง ทางหน้าบ้านเป็นทางตะวันตกทางตะวันตกเป็นทาง เอ้ยทางหลังบ้านเป็นทางตะวันออก เออ ไม่ได้อย่างนี้สิฉันก็เลยหลงทิศหลงทางนี่หน้าบ้านฉันนี่คือทิศตะวันตกพี่น้องโอ้เขาเลยอยากหัว หน้าบ้านเป็นทิศตะวันตกเพราะว่าถนนใหญ่อยู่นี่เนาะ แต่หลังบ้านเป็นทางทิศตะวันออก ตอนเช้าๆนะ แดดขึ้นทางโน้นพระอาทิตย์ตกทางนี้ จ้า <laughs> บ่บ่บ่ ไอ้นั่นเลยทำ ฟังเสียงลมอือๆโอ้ ดูไม้ที่มันหักลงมาน่ะ โอ้ต้นไม้ได้ห้องพี่น้องเอ๊ะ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 อยู่เห็นว่า ต้นไม้มันร้อง เห็นไหม นี่ marker ไว้ว่าสิตัดกับบ่ตัดพูดพี่น้องแล้วเบิ่งถนนนั่นน่ะ ถนนนี่ไปหน้าบ้านไกลเติบบ่พี่น้องพูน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 ไกลเติบเด้ นี่ นี่ที่ของข่อยเนาะมันจะมาทางนี้ มาทางนี้ ทาง ยาวไปทางพี่ ทางขวามือพี่ของข่อยพี่ แล้ว ฝั่งท้ายมือมันก็สิอยู่เลยเฮียนพอเฒ่าน่ะมาจักหน่อยแวงแวงไปหันนั่นล่ะจากสวนผลไม้น่ะเขามาพี่ยาวมาพี่เขามาพี่ จนไปทางหลังไปฮอดภูเขาพุ่นละโอ้นั่นล่ะ แต่มันไม่สวยเนาะดูทัศนียภาพแล้วมันไม่สวยเพราะว่าต้นไม้มันแห้งอะนะพี่น้องมันก็มองไม่สวย มันก็พอได้เดินเล่นอยู่อะเดินพากันเดินเล่น บางไอ้ทามมึงเอ้ยไม้มันร่วงไม้มันหักมันร่วง ต้นไม้มันหักมาก พุ่นน่ะเสียงลมละ เสียงไผฮ้อง เสียงไผคือเด็กน้อยเด้อ เสียงบักถ้ำมันเว้ามันคือเด็กน้อยนี่พี่น้อง หืม อะไรลูก อะไรจ๊ะ พุ่นเบิ่งอัน รถคันนั้นมาแดง มาสีแดงแป๊ดแลดแท้น้อ เบิ่งบ้านหลังนั้นชอบสีแดงบ่ หลังโกดังข่อยไปพู้น หนาวเหรอลูก หนูหนาว เออ หนาว โอ้ หนาว โอ้ ทำบอกว่าหนาวโว้ย หนาวโว้ย หนาวโว้ย มันก็มีความสุขของมันเด้อพี่น้อง บักถ้ำ ก็มีที่อยู่ที่อาศัยที่หลับนอน มีอาหารกินสามมื้อ แม่ก็ป้อนอาหารให้สามมื้อเลย มันก็ฮักเฮาพี่น้อง ถึงเขาจะเป็นแมวจรข่อยก็ โอ้ย ทำไปกับแม่ไหม ถ้าแม่ขายบ้านไปกับแม่ไหม เดี๋ยวข้อยย้านเอาไปนำอยู่ดอกพี่น้อง สงสาร เพราะว่ามันสิบ่มีคนเลี้ยง คนใหม่ก็อาจจะ หรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้เขาเนาะ คนต่างจิตต่างใจเรา ใครจะไปรู้ล่ะ สงสาร เพราะตอนฉันมาตอนแรกน่ะ โอ้โห พี่น้อง ผอม ผอมโซ แต่ตอนนี้อ้วนบึ้งเลยนะ ไอ้ทำมันอ้วนแล้วนะ ฉันก็ย้านเอาไปนำ โอ้ย มันก็อีกดนอยู่ดอกพี่น้อง ก็สิได้ขายก็เลย ชั่วสิบูรณะให้มันเสร็จสิ้น มันเงินบ่มี หมากกระแตบบ่มีพี่น้อง เออ เงินไม่มีที่จะปรับปรุงนี่ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ถ้ามีรถไถนะ ไถกวดเรียบไปนี่ มันบ่ล่ะ มันบ่มีเงินเฮ็ดพี่น้อง เออ <laughs> เพราะว่าตอนนี้น่ะ เอาเงินไปลงทุนกับทำบ้านในบ้านอยู่ ไอ้ดัดแปลงห้องน้ำห้องอะไรนี่ ทั้งๆ ที่เขาทำบ้านใหม่ๆ เพิ่งจะซื้อปีเดียวนี่แหละ แต่ว่าเราบ่ชอบสไตล์นะ เขาไม่ชอบสไตล์นั้น แกบอกไม่เอา ฉันอยากได้กว้างใหญ่กว่านี้ ให้มันราคาดีกว่านี้ ว่าซั่น เออ แก แต่น่าเสียดายพี่น้อง เขาก็ทำแบบมาอย่างดีแล้ว แล้วทีนี้ตัวเองก็เอาแต่ใจตัวเองน่ะเนาะ แล้วก็ไม่ห้ามหรอก เพราะว่าแกเป็นคนหาเงิน เดี๋ยวจะว่า โอ้ย นางนี่มาปากมากแท้ เงินกูตัวสิว่านะ เออ ฉันก็เงียบไว้ตัวละบัดมันบ่ล่ะ ก็ปล่อยแกทำไป แล้วถ้าเราพูดมากแกก็บอกฉันก็ทำเพื่อคุณนั่นแหละ เออ ขายมาแล้วใครอยากจะได้เงินล่ะใช่ไหมล่ะ เออ ฉันก็ เออ อ่ะ อ่ะ ทำไปเถอะ เธอบ่อยากหูจักเมื่อย เขาก็คิดต่างกันกับคนไทยเด้พี่น้อง เออ ถ้าคนไทยก็เสียดายของเนาะ ใหม่ๆ ทุกอย่างใหม่หมดเลย บ้านเพิ่งจะซื้ออะเนาะ แต่ว่าคือยังว่านั่นแหละ บ่ฮู้จักเสียดายเงินเด้ ถ้าคนไทย โอ้ย บ่เฮ็ดดอกเสียดายเงินเนาะ อาจจะต่อเติมอยู่แต่ว่าไม่ทุบทิ้งอะนะ ไม่ทุบใหม่ อันนี้ทุบทั้งทุบใหม่ทั้งอะไรก็อะไร เออ ข้อยเงิดคน เว้ามาแล้วก็ได้แต่เฮ้อเนาะ ทำเนาะ จริงเปล่าทำ เฮ้อ อย่างเดียวเลยนี่ ตึง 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 เออ ตึง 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 เกี่ยวขาเกี่ยวแข้งแงะ แอะ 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 อย่ากัดขาแม่นะ มันอย่าเกี่ยวนะลูก เกี่ยวไม่ได้นะ ถ้าเล็บข่วนบ่ได้เด้ ข้อยลืมใส่เกิบบูทตัวนี้ โอ้ยเนาะ ว่าสิใส่เกิบบูทมาก็ลืม นี่ อ่ะ no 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 ไปนั่น ปีนแม่บ่ได้เด้อลูก เอ้ย ฮะ หามอ่อนตอนนี่ เบิ่ง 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 แม่ก็จะเอาไอ้หมาไปทำ เอ้ย แมวไปทำหมัน สี่ตัวนู่นน่ะ แต่เอาทำไปไม่ได้หรอก เพราะว่าทำเป็นแมวจร แม่มีเยอะแล้ว แม่ไม่มีเงินนะจ๊ะ แต่แม่ก็เลี้ยงดูหนูอยู่ลูก เลี้ยงให้เต็มที่เลย เพราะมันต้องขึ้นทะเบียนว่าเธอเป็นแมวฉันอันนี้ ฉันจะมีเยอะเกินไปไม่ได้ไง กฎหมายเขานะ เออ มันหลายตัวเกินไป มันก็ขึ้นทะเบียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำนะ แล้วหนูก็อยู่ตรงนี้ไงลูก ไม่รู้ว่าจรหรืออะไร เพราะว่าเขามาหาเราทุกวัน มานอนมากินอยู่นี่ เผลอๆอาจจะเป็นสัตว์แถวๆนี้ก็ได้นะ แมวเขาอยู่แถวนี้บ่จัก